ผิว Glass Skin นะครับคือผิวที่เรียบเนียนเหมือนกระจกนะครับนะคำคำว่า Glass Skin นะครับนะมาจากผิวที่มีความเรียบเนียนมากนะครับเหมือนสาวเกาหลีนะครับที่ไม่มีรูขุมขนเลย ตัวโปรแกรม PicoWay Resolve ห้าสามสอง นาโนเมตรนะครับคือ Fractional Picosecond ความยาวคลื่น ห้าสามสอง นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีความยาวคลื่น หนึ่งศูนย์หกสี่ ซึ่งไปกระตุ้นผิวชั้นล่างทำให้ลดพวกรูขุมขนหรือว่าหลุมสิวที่อยู่ลึกๆนะครับ กลไกการทำงานของตัว PicoWay Resolve ห้าสามสอง นะครับหรือว่าตัว Glass Skin นะครับขั้นตอนของการทำงานก็คือพลังงานเลเซอร์เนี่ยจะเข้าไปทำให้เกิดแผลผิวบางๆนะครับใต้ผิวชั้นชั้นแรกเลยนะทำให้มีการกระตุ้นการสร้างผิวแล้วก็คอลลาเจนขึ้นมาใหม่นะครับรวมถึงกำจัดเม็ดสีส่วนเกินนะครับทำให้กระฝ้าจุดด่างดำจางลงนะครับรวมถึงผิวก็จะดูเรียบเนียนจากการที่มีการสร้างคอลลาเจนพื้นผิวชั้นบนด้วยนะครับทำให้หลังจากทำหนึ่งเดือนก็จะเห็นเลยว่าผิวเนี่ยมีความเรียบเนียนยิ่งขึ้นครับ เลเซอร์ตัวนี้นะครับเป็น non-ablative laser คือไม่ทำให้เกิดแผลด้านบนนะครับเพราะงั้นเนี่ยคนไข้เนี่ยสามารถกลับไปแต่งหน้าได้เลยนะครับสามารถล้างหน้าหรือว่าทาสกินแคร์ได้เลยแต่ก็อาจจะเลี่ยงในกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่เป็นกรดนะครับเช่นกรด วิตามินซีนะครับหรือว่า เอ เอช เอ นะครับที่อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองของผิวได้การดูแลหลังทำนะครับเพียงง่ายนิดเดียวนะครับก็ทาครีมที่เพิ่มความชุ่มชื้นทางหมอหรือว่าทางคลินิกก็จะจัดไปให้นะครับรวมถึงทาครีมกันแดดทุกวันนะเพื่อป้องกันรังสี ยู วี ด้วยครับ ผิวเงาใสเล่นแสงเหมือนกระจกแบบ Glass Skin Dr.TATTOF ที่แรกที่เดียวในประเทศไทยครับ
Preview.